ติดลิขสิทธิ์นะ
อ๋อกระจกขึ้น กระจกขึ้น
ออกเอาไหม
เอาตรงไหนเอาตรงไหนตรงไหนชี้ว่า
ตรงนี้
เอามา
ผักมาแล้ว
ติดลิขสิทธิ์นะ
อ๋อกระจกขึ้น กระจกขึ้น
ออกเอาไหม
เอาตรงไหนเอาตรงไหนตรงไหนชี้ว่า
ตรงนี้
เอามา
ติดลิขสิทธิ์นะ เห็นหน้า
เห็นรอยม้าไหม
อ่ะฮะ
ตรงนั้นเลยนะ
อือ
กระจกคืนเนี่ยกระจกคืน สักกระเจอมันแล้วนะ
สักก็เจอมาแล้วแค่นี้เอง
ใช่
อ่ะ เป็นไง
เจ็บกว่าสักอีก
อะไรนะเจ็บมาสักอีกเหรอ
อืม